แล้วเมื่อมีการทะเลาะกัน ไม่มีประโยชน์เลย ฉะนั้นควรที่จะ คิดว่าทำอะไรพอเพียง ความคิดก็เหมือนกัน ไม่ใช่ร่างกาย ความคิด ถ้ามีใครมีความคิด อย่างหนึ่ง และ ต้องการให้คนอื่น มีความคิดอย่างเดียวกับตัว ซึ่งอาจจะไม่ถูก อันนี้ก็ไม่พอเพียง การพอเพียง ในความคิด ก็คือ แสดงความคิดของตัว ความเห็นของตัว และ ปล่อยให้ อีกคน พูดบ้าง และมาพิจารณาว่าที่เขาพูด กับที่เราพูด อันไหนพอเพียง อันไหนเข้าเรื่อง ถ้าไม่เข้าเรื่อง ก็แก้ไข เพราะว่าถ้าพูดกันโดยที่ไม่รู้เรื่องกัน มันก็เป็นการทะเลาะ จากการทะเลาะด้วยวาจา ก็กลายเป็น ทะเลาะด้วย การ ทะเลาะด้วยกาย ซึ่ง ในที่สุดก็นำมาสู่ความเสียหาย เสียหายแก่ คนสองคนที่เป็น ตัวตัวการ เป็นตัวตัวละครที่สองคน ถ้าเป็นหมู่ ก็เลยเป็นการ การตีกันอย่างรุนแรง ซึ่งจะทำให้คนอื่นอีก มากเดือดร้อน ฉะนั้นความพอเพียงนี่ก็ แปลว่า ความพอประมาณ และความมีเหตุผล